กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะแนวทางเข้านะคะน้อยเฉพาะกิจนะคะ61นะคะ เสียดายนะคะแอดมินให้เด่น6แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หลุดไปตัววิ่งมานะคะ61ส่วนล่างนะคะ19แอดมินก็ให้ไม่เข้าหลุดนะคะ ตัววิ่งมาอีกแล้วนะคะ61 19นะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะ ตารางกำลังวันหรือสายวิ่งนะคะส่วนน้อยพิเศษนะคะ08แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แปลงร่างให้ ตารางกำลังวันก็เข้าเต็มๆนะคะ08ส่วนล่าง77นะคะจับเบิ้ลมาไม่เข้านะเสียดาย น้อยปกตินะคะ42นะคะก็มานะคะ42ล่าง99นะคะ เข้านะคะ99ส่วนน้อย V นะคะ VIP 15นะคะก็หลุดไปนะคะ70นะคะก็หลุดสรุปแล้วนะคะเข้านอยอย่างเดียวนะคะนอยปกตินะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า เอาแอดมิน หยุดคลิปพี่น้องต้องขอโทษขออภัยนะคะ แล้วลืมเปิดคลิป โอ้ยเนาะ แนวทางจนเขียนเสร็จแล้วนะคะพดโพวงโมสมโอนะคะ พูดอยู่คนเดียวนะคะ เงือดลายเนาะพี่น้อง เมื่อวานนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ดูเลขฝันนะคะ เลขฝันของแอดมินนะคะ พดโพบกโมสมโอนะคะ มาทั้งฮานอยทั้งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะพี่น้อง อันนี้เป็นเลขฝันของแอดมินนะคะ เห็นไหมพี่น้อง แอดมินฝันนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหมพี่น้อง แล้วก็มาจริงๆนะคะ เพราะว่าแอดมิน พิมพ์บอกในกลุ่มนะ เห็นไหม แอดมินออกบอกตั้งแต่กี่โมงนะคะ ถ้าเป็นเวลาที่บ้านเรานะคะ ประมาณ บ่าย 2นะคะ ไม่แน่ใจนะคะ เห็นไหมหุ้นก็เข้ามาเต็มๆนะพี่น้อง อันนี้จะมีแต่แนวทางแอดมินนะคะ จะไม่มีแนวทางคนอื่นมาลงเนาะ เห็นไหม แนวทางทูบนะคะ FC ก็คุณดาวก็ได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังว่าสันคุณดาวนะคะ เห็นไหมพี่น้อง แนวทางทูบแอดมินให้ตอนเวลา บ่าย 2บ้านเรานะคะ ก็เข้านะคะ ฝันนะคะ ส่วนรัฐบาลไทยก็มีนะฝันเดี๋ยวให้ดูนะคะ แอดมินหาก่อน เข้าเลขฝันบนล่างนะรัฐบาลไทย ไม่อยากจะฝันเลยพี่น้อง ฝันแล้วก็เข้าเนาะ แปลกมากเลยนะคะ หาก่อนนี่นะอ๋อ นี่นะคะ เห็นไหมพี่น้อง ถ้าเป็นเวลาบ้านเรานะคะ ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ แอดมินบอกพ่อแม่พี่น้อง FC เมื่อคืนฝันนะคะ 69 นะคะ 520 นะคะ มาจริงๆนะคะพี่น้อง แล้วดูวันที่ด้วยนะ วันที่ 1 นะคะ ไม่ใช่แนวทางออกแล้วแอดมินเพิ่งมาบอกนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ แอดกันเข้ามานะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 80 80 81 ลืม 70 นะคะพี่น้อง เขียนมาด้วย 70 นะ ลืมได้ไง 70 เนาะพี่น้อง 70 10 ลืมได้ไงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่แอดมินชอบ 9767 นะคะ 7887 นะคะ 4 แล้วแล้วก็ชุดนี้นะคะที่แอดมินชอบนะคะ เงินหลายพี่น้อง นะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า